ส่วนรายการ ที วี สาม Star Chat ตอนคุณชายรัชชานนท์นะครับเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
คู่พระนางนะครับแล้วก็ทีมนักแสดงครับบอมธนินแต้วณฐพรท็อปจรณพลอยภัทรากรและเชนเตชินนะครับก็มาร่วมพูดคุยกับแฟนๆแบบสดๆผ่านทางเว็บไซต์ ไทย ที วี สาม ดอท คอม นะครับซึ่งก็มีแฟนๆเข้าร่วมพูดคุยกันอย่างล้นหลามครับความสนุกสนานนะครับเรื่องราวเบื้องหลังเบื้องหน้าในกองถ่ายพร้อมกับเกมตอบคำถามของที่ระลึกนะครับให้กับแฟนๆด้วย นอกจากนั้นก็ยังได้รับสิทธิพิเศษนะครับไปร่วมกิจกรรมปาร์ตี้ยามบ่ายกับคุณชายรัชชานนท์นะครับซึ่งตอนนี้กระแสละครเรื่องคุณชายรัชชานนท์ไปไหนมาไหนทุกคนก็ต่างพูดถึงนะครับมีการพูดภาษาอีสานของนักแสดงในเรื่องโดยเฉพาะสาวแต้วณฐพรนะครับซึ่งเธอก็บอกว่าที่แฟนๆจะได้ชมละครแบบสนุกสนานแบบนี้นะครับเธอต้องฝึกอย่างหนักนะครับถึงขนาดอัดเสียงให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอีสานพูดบทให้และนำมาฟังฝึกที่บ้านด้วยนะครับ
หลายคนก็จะถามว่าเออเราเป็นคนจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอพูดมาแค่นี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องมาบอกว่าอุ้ยพูดเก่งจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันประสบความสำเร็จไปไประดับหนึ่งแต่ว่าถึงจะพูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีเพี้ยนบ้างอะไรบ้างยังไงก็อยากจะบอกว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนกับขอโทษคนอีสานด้วยละกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคำไหนที่พูดผิดเพี้ยนอะไรไปก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ